วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 วันมาฆบูชาสิริพาเที่ยวได้นำนักศึกษาคณะครุสถาปัตย์ลาดกระบัง ไปยังจังหวัดกาญจนบุรีรถบัสออกเวลา 7 นาฬิกา สถานีแรกที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกาญจนบุรี
เตรียมตัวออกเดินทางได้
อำเภอท่าม่วงเป็นวัดทิวทัศน์สวยงามสะดุดตาสถาปัตยกรรมไทยจีนญี่ปุ่นผสมผสานจะพบเห็นชาวมอญและกระเหรี่ยง
3 2 1
นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมาก
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1
สถานีต่อไปที่พักแพเขื่อนศรีนครินทร์จากที่ได้เดินทางเหน็ดเหนื่อยกันมา ได้เดินทางมาถึงแพเวลาแห่งความสนุกก็มาถึงหลายๆคนได้สนุกกับการเล่นแพเปียกเล่นน้ำในเขื่อน ตามอัธยาศัยแต่ละคนจะดื่มจะกิน
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ขออย่างเดียวอย่าเมามากก่อนจะมีการพรีเซนต์จะได้พักผ่อนยามเช้าบรรยากาศดีทานข้าวอาบน้ำเสร็จ
3 2 1 เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
3 2 1
เรือได้ลากแพขึ้นผั่งสถานีต่อไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณมาถึงที่นี่อากาศค่อนข้างร้อนเวลาแห่งความสนุกก็มาถึง
3 2 1
หลายคนได้น้ำเล่นน้ำตกกันสนุกสนานก่อนจะกลับมายังมหาลัยเทคโนเจ้าคุณทหารลาดกระบังสิริขอขอบคุณมากที่ได้ทนดูและรับชม